แม่เฟิร์ส อนุวัฒน์โพสต์ให้กำลังใจลูกชายและแฟนสาว หลังมือลั่นคลิป สิบแปด บวก ในสตอรี่ ไอ จี ชี้เป็นความคึกคะนองของเด็กวัย สิบเก้า ปี ก่อนชื่นชมความดีของลูกที่ผ่านมาให้เงินก้อนแรกแม่ หนึ่งล้านบาท กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่าชั่วพริบตาเมื่อนักร้องหนุ่มเฟิร์ส อนุวัฒน์ เจ้าของเพลงถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ได้โพสต์คลิปที่มีอะไรกับหญิงสาวรายหนึ่งลงในสตอรี่อินสตาแกรมก่อนจะออกมายอมรับผิดว่า ผู้หญิงในคลิปคือแฟนที่คบกันมากว่า สาม ปี และต่างยินยอมให้ถ่ายคลิปเพื่อเก็บโมเมนต์ของกันและกัน แต่มือลั่นลงสตอรี่ และล่าสุดแม่ของเฟิร์สก็ได้โพสต์ภาพกอดลูกชายและแฟนสาว พร้อมข้อความว่า แม่รักลูกแม่ที่สุด ไม่ว่าในสถานะไหน เด็กชายเฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส หรือนักร้องดังเฟิร์ส อนุวัฒน์ ในวันที่ลูกเริ่มทำคลิปแล้วลงเพลง แม่ก็อยู่ด้วย ในวันที่ลูกเริ่มดัง มีคนรู้จักแม่ก็อยู่ด้วย ในวันที่มีปัญหารุนแรงที่สุดในชีวิต แม่ก็อยู่ด้วย แม่ยอมเหนื่อยทุกอย่างเพื่อให้หนูสบาย หนูยอมเหนื่อยทุกอย่างเพื่อให้แม่และบ้านเราสบาย หนูจะเลี้ยงแม่เอง แม่จำคำคำนี้ได้ หนูลงคลิปมีรายได้จาก YouTube เงินก้อนแรกหนูเอามาให้แม่หนึ่งล้านบาท แม่ร้องไห้ดีใจแทบตาย หนูเป็นนักร้องวัย สิบแปด ปี หาเงินได้อีก และเอามาให้แม่อีกก้อนใหญ่ แม่ก็ดีใจเป็นที่สุด หนูได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่น แม่ก็ดีใจแบบสุดซึ้ง หนูทำดีที่สุดแล้วในฐานะลูก แม่เชื่อว่าความรักของพวกเราในวันที่เกิดปัญหา แม่แค่บอกหนูว่าแม่อยู่ข้างๆหนู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่พร้อมรับลูกแม่กลับคืนสู่อ้อมอกเหมือนเดิม ขอพูดถึงเด็กหน่อน เด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเฟิร์สมาตลอด ไม่มีใครรู้ว่าหน่อนเป็นใคร คนไหนหน้าตาเป็นยังไง เฟิร์สเคยพูดถึงคนคนหนึ่ง เคยพูดขอบคุณหน่อน แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ในวันที่เล่นคอนเสิร์ตลิโด เขาคือแรงบันดาลใจ คือจุดเริ่มต้น คือทุกอย่างของผม เฟิร์สไม่คิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะเป็นนักร้อง ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะดัง แต่จู่ๆทุกอย่างก็เกินคาด เรื่องนี้เราปรึกษากันตลอดว่าหาทางออกยังไงให้แฟนคลับรับได้ ถ้าจะให้เลิกกันก็ไม่มีใครผิดทุกอย่างเลยเงียบ ขอบคุณที่คอยดึงลูกแม่ให้เรียนหนังสือจนจบ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจเวลาที่เฟิร์สทะเลาะกับแม่หนีออกจากบ้าน ขอบคุณที่เป็นจุดเริ่มต้น ดึงตัวของเฟิร์สจากเด็กติดเกม กลายเป็นเด็กกล้าแสดงออก จนเล่นกีตาร์ร้องเพลงได้ และเป็นนักร้องจนถึงตอนนี้ ขอบคุณที่ support เฟิร์สทุกเรื่อง ไม่ว่าจะติดต่องาน เดินสายทำงาน ชีวิตส่วนตัวตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ขอบคุณที่ทำให้เฟิร์สเข้าใจแม่ และพวกเรารักกัน ขอบคุณที่ไม่ทิ้งเฟิร์สและอยู่ข้างๆมาโดยตลอด สาม ปี แม่หลินอยากจะบอกให้แฟนคลับหรือทุกๆคนที่ได้รู้ข่าวว่ามันคือความผิดพลาดของเด็กสองคนที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น ไม่ได้เป็นอย่างที่เมากัน ไม่ได้เป็นอย่างที่ในข่าวแอบถ่าย แต่ด้วยความที่คึกคะนองของเด็กวัย สิบเก้า ไม่ทันคิดกดพลาดเลยทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสีย ทั้งนี้ทั้งแม่หลิน เฟิร์ส และหน่อน พร้อมที่จะยอมรับผิดเรื่องที่เกิดขึ้น และขอเวลาอีกนิดให้ทุกคนตั้งสติได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเด็กๆจะออกมาพูดเอง แม่รักหนูทั้งสองคนที่สุด เฟิร์ส หน่อน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ